ตำนานคนดัง
เรียกได้ว่าน่าเห็นใจค่ะท่านผู้ชม ป้าแมวดาวพระศุกร์นะคะ ป่วยโรครุมเร้า ต่อมน้ำเหลืองโตขาบวมทั้งสองข้างขาดรายได้รักษาตัวเองค่ะ ทำเอาแฟนๆเป็นห่วงค่ะสำหรับนักแสดงอาวุโสอย่างคุณรุ่งกานดาเบญจมาภรณ์หรือว่าป้าแมวดาวพระศุกร์นะคะในวัย 79 ปี ที่ทางเพจดาราภาพยนตร์ได้ออกมาเปิดเผยอาการป่วยล่าสุดของเธอ โดยป้าแมวนะคะเป็นนักแสดงอาวุโสโด่งดังและเป็นที่รู้จักในละครดาวพระศุกร์เมื่อปี 2537 ค่ะป้าแมวแสดงละครมากว่า 100 เรื่องด้วยกันนะคะจากบทคนรับใช้และบทตัวร้ายเป็นอดีตนักแสดงค่ายดาราวิดีโอค่ะมีผลงานละครโทรทัศน์ที่เป็นที่รู้จักอย่างมากมายชีวิตส่วนตัวของป้าแมวนะคะตอนนี้ป่วยเป็นโรคหอบหืดนิ่วในถุงน้ำดีค่ะต้อกระจกในปี 2553 ค่ะป้าแมวได้เจออุปสรรคครั้งใหญ่เมื่อถูกไล่ที่นะคะและต้องออกจากหมู่บ้านบางบัวทองเคหะถนนบางกรวยไซน้อยตำบลบางบัวทองอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะภายในวันที่ 17 สิงหาคมนะคะเพราะว่าติดหนี้ธนาคารกรุงไทยเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 550,000 บาทค่ะแต่ไม่มีเงินเพียงพอนะคะประกอบกับประสบปัญหาเรื่องสุขภาพทางกายนะคะที่ถูกโรครุมเร้าอย่างหนักเลยส่งผลให้ตลอดเวลาที่ผ่านมาค่ะเจ้าตัวเนี่ยไม่สามารถส่งเงินให้กับทางธนาคารได้เพราะว่าต้องเจียดมารักษาตัวเองจนหมดค่ะทั้งยังไม่มีงานแสดงมานานแล้วนะคะชีวิตความเป็นอยู่ก็ลำบากแร้นแค้นนะคะแต่ล่าสุดก็มีเจ้าของธุรกิจเฟอร์นิเจอร์ย่านบางปูค่ะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือนะคะหลังจากที่ได้ออกรายการโต๊ะข่าวบันเทิงโดยควักเงินจำนวน 550,000 บาทช่วยซื้อบ้านสุดรักเอาไว้ให้และเธอก็ได้พยายามใช้หนี้คืนทีหลังนะคะทางป้าแมวเนี่ยกล่าวว่ามูลนิธินักแสดงอาวุโสก็ช่วยป้าค่ะแต่ช่วยในเรื่องของการเจ็บป่วยเท่านั้นแต่ไม่ว่าจะใช้ค่าใช้จ่ายขนาดไหนก็ตามเขาก็จะให้เพียง 12,000 บาทต่อปีแต่ก็นับได้ว่าช่วยเหลือป้ามาโดยตลอดและอีกคนหนึ่งก็คือคุณนิดอรพันธ์ค่ะเป็นอีกหนึ่งคนที่น่ารักและน้ำใจงามมากค่ะเขาให้ป้าได้ลงละครเรื่องคู่แค้นแสนรักหลังจากที่ป้าแมวประสบปัญหาชีวิตที่ลำบากขัดสนพอได้แสดงละครโทรทัศน์เนี่ยก็เริ่มมีฐานะทางการเงินที่ดีขึ้นและก็ยังได้รับงานแสดงเป็นบางครั้งด้วยอย่างไรก็ตามค่ะล่าสุดนะคะในเพจดาราภาพยนตร์ได้ออกมาอัปเดตอาการป่วยล่าสุดของป้าแมวโดยระบุว่าส่งกำลังใจให้ป้าแมวป้าแมวดาวพระศุกร์ต่อมน้ำเหลืองโตขาบวมทั้งสองข้างนักแสดงอาวุโสรุ่งกานดาเบญจมาภรณ์วัย 79 ปีล้มป่วยจากอาการขาทั้งสองข้างบวมน้ำเหลืองโตช่วงนี้ชีวิตลำบากเพราะออกไปทำงานไม่ได้ขาดรายได้โดยรายได้ส่วนใหญ่มาจากงานบันเทิงและการช่วยเหลือจากมูลนิธิสวัสดิการนักแสดงอาวุโสที่มอบเงินช่วยเหลือให้รายปีตามปกติ 1 ปีจะได้ 15,000 บาทซึ่งจากสถานการณ์โควิด -19 ในตอนนี้ก็ช่วยเหลือนักแสดงอาวุโสเป็นกรณีพิเศษเพิ่มเงินช่วยเหลือให้อีกคนละ 10,000 บาทคือนักแสดงอาวุโสทุกท่านจะได้รับเงินช่วยเหลือจากมูลนิธิ 25,000 บาทสำหรับผลงานการแสดงตอนนี้นะคะป้าแมวมีผลงานที่ได้รับบทเป็นคุณเท้าไฉไลจากละครเรื่องสูตรลับฉบับวังนาคีทางช่อง 9 ค่ะทั้งนี้นะคะอุ้มก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับป้าแมวด้วยนะคะขอให้กลับมาแข็งแรงไวๆนะคะ